ละครชุด ดวงใจเทวพรหม เรื่อง ดุจอัปสร กำลังเขย่าการละครไทย ด้วยเรื่องราวความรักความแค้นของ ฟ้า หรือ ดุจอัปสร ไตรณัฐี เทวพรหม ที่รับบทโดย มิ้นท์ รัญชน์รวี เอื้อกูลวรวัฒน์ลูกสาวยอดกตัญญูสายเลือดเทวพรหมสายตรงลูกสาวหม่อมหลวงวิไลรัมพาบทบาทนี้คือการพิสูจน์หัวใจของฟ้าที่ต้องเอาชนะความแค้นในอดีต ดุจอัปสรใคร สายเลือดอะไร ฟ้าหรือดุจอัปสรเทวพรหมรับบทโดยมิ้นท์ รัญชน์รวีเป็นบุตรสาวของหม่อมหลวงวิไลรัมพามีนิสัยรักมารดามากถึงขนาดยอมทำตามใจมารดาทุกอย่างแม้แต่การแก้แค้นตระกูลจุฑาเทพตามความมอต้องการของแม่ที่ผิดหวังจากความรักจนมีอาการทางจิตโดยปลอมตัวมาสมัครเป็นเลขานุการของหม่อมหลวงอิสิริเพื่อจะหาทางเข้าไปแก้แค้นกับบุตรชายของหม่อมราชวงศ์พีอย่างรณภูมิเพื่อทำให้เขาหลงรักและทำให้เขาเจ็บปวดแต่เรื่องกลับตาลปัตรเพราะคนตกหลุมรักดันเป็นอศิระจุฑาเทพชายที่เคยช่วยชีวิตเธอถึงแม้ความรักจะเข้ามาในชีวิตแต่ก็ ดุจอัปสรกับความรักและความแค้น ดุจอัปสรเติบโตมาจากความรักและถูกเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนอย่างดีจากคุณพ่อสิริพงษ์หลังสูญเสียคุณพ่อก็ต้องดูแลแม่ที่มีอาการทางจิตอย่างวิไลรัมพาแม้ชีวิตจะยากลำบากแต่ก็เป็นหญิงสาวที่เข้มแข็งและมีความกตัญญูซึ่งคำสัญญาที่จะแก้แค้นตระกูลจุฑาเทพทำให้ดุจอัปสรติดอยู่ในวังวนความเจ็บปวดเมื่อเป้าหมายของการแก้แค้นตระกูลจุฑาเทพคือรณภูมิลูกชายของหม่อมราชวงศ์พีคู่กรณีในอดีตแต่คนที่เธอรักจากใจจริงกลับเป็นพันตรีหม่อมหลวงอศิระจุฑาเทพพี่ใหญ่ของตระกูลจุฑาเทพลูกชายลูกชายคนโตของหม่อมราชวงศ์ธราธรกับหม่อมหลัก วงระวีรำไพจนกลายเป็นความสัมพันธ์ยุ่งเหยิงจนต้องเสียน้ำตามากมายจนคนดูต้องลุ้นว่าความแค้นของแม่กับความรักของลูกกตัญญูจะปิดตายรักแท้ได้หรือไม่ มุมมองของชาวเน็ตกับความรักที่ซับซ้อน จากบทบาทของดุจอัปสรบรรดาชาวเน็ตต่างตั้งข้อสังเกตว่าการกระทำของดุจอัปสร อาจเป็นการแสดงออกของความรักที่ผิดเพี้ยนหรืออาจเป็นกลยุทธ์เพื่อปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงบางคนมองว่าดุจอัปสรอาจกำลังพยายามปกป้องตัวเองจากความเจ็บบอดในอดีตโดยการสร้างกำแพงความแค้นขึ้นมาบางคนมองว่าดุจอัปสรอาจกำลังใช้ความแค้นเป็นเครื่องมือในการเอาชนะความกลัวและความเจ็บปวด มิ้นท์ รัญชน์รวีสาวสวยยิ้มหวาน มิ้นท์ รัญชน์รวีเอื้อกูลวรวัฒน์ชื่อเล่นมิ้นเกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นนักแสดงสาวสังกัด ช่องสามมีพี่น้องทั้งหมด สาม คนอดีตนักกีฬาแบดมินตันเยาวชนแห่งชาติจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนสุรนารีวิทยาศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยรามคำแหงและคณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการตลาด มหาวิทยาลัยรังสิต มิ้นท์ รัญชน์รวีเข้าสู่การบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณาเดบิวต์ผลงานแสดงเรื่องแรกข้ามสีทันดรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อน จะได้รับบทนางเอกครั้งแรกในภาพยนตร์คลาสสิกอเกนจดหมายสายฝนร่มวิเศษภาพยนตร์ที่รีเมคจากเวอร์ชั่นเกาหลีคนแรกของหัวใจคนสุดท้ายของชีวิตเมื่อปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นมีผลงานแสดงต่อเนื่องภายใต้สังกัดช่อง สาม โดยผลงานที่มิ้นท์ได้รับนำสร้างชื่อด้วยฝีมือการแสดงน้ำตาสั่งได้ ในละครกลเกมรักและต่อเนื่องด้วยบทบาทดุจอัปสรหญิงสาวยอดกตัญญูที่จะทำให้คุณเสียน้ำตาไปกับเธอบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งสวยฝีมือด้านการแสดงใน แต่ละเรื่องพัฒนาต่อเนื่องจนตกคนดูอยู่หมัดใครที่โดนสาวสวยยิ้มหวานคนนี้ตกเข้าให้แล้วไปติดตามเธอกันได้ผ่านโซเชียลอินสตาแกรมอินเทน สรุป ละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องดุจอัปสรเป็นละครที่เต็มไปด้วยความรักความแค้นและการต่อสู้ภายในจิตใจของตัวละครมิ้นท์ รัญชน์รวีได้ถ่ายทอดบทบาทของดุจอัปสรได้อย่างน่าประทับใจทำให้ผู้ชมได้เห็นถึงความซับซ้อนของตัวละครและความเข้มข้นของเรื่องราว